วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เดี๋ยวผม ZGFO oof ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับวันเกิดของเพื่อนผม เรื่องวันเกิดของเพื่อนผมก็วันที่ วันพรุ่งนี้ อืม และก็มีชื่อป่าน ใช่ เป็นตัวละครในช่องผม แล้วก็หน้าตาประมาณนี้ และเขาชอบดูอนิเมะแนวตู้รายการนี้เป็น เป็นรายการที่ไม่สามารถเผยแพร่ได้ ถ้าเผยแพร่ไปคลิปนี้น่าจะติดเหลือง โอเคแล้วก็ทำมาเกิดผมแล้วซึ่งแบบ อืม แต่ผมก็เคยมี fan art หา art ด้วยและผมก็ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ fan art ดิ มันคือการ์ดวันเกิด นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู แป๊บนึงปิ้ง ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเป็นล่วงหน้า และผมเคยทำแฟน เอ๊ะทุยทำทำการ์ดวันเกิดให้เพื่อน อันนี้ไม่ใช่คนแรกแต่เป็นคนที่สาม ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกสองคน คนแรก โอเค ไอ้สองภาพของคนแรก แรกหาไม่เจอ เพราะว่าผมลบไปแล้ว แล้ว แล้วก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เพราะว่ามันมาผมก็ทำมาแค่นิดเดียวพอ และก่อนแล้ว นี่แหละแป๊บขอดูกันอืมว้าวโอเคผมดูนิดนึงก็ไม่เป็นไร ก่อนที่จะก่อนที่จะจบคลิปนี้ ก็ขอปิดท้ายด้วย สุขสันต์วันสุขสันต์วันเกิดนะปาน จบณที่ไม่มีแสง พอ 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 มือมาบ่อยเลยแล้วไอ้ คิดดู คิดดูเอาว่าใคร เนี่ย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 จบ ตัดเวลาแม่ง จบแล้ว เอออ้อก่อนจบ ผมจะขอเรื่องแบบ fan art fan art แล้วก็ คิว แอนด์ เอ ถาม ถามในคลิปนี้ก็ได้ แต่ว่า คิว แอนด์ เอ สามารถถามได้ ได้ไม่กี่ข้อก็ได้ ร้อยข้อยังได้ อืม และย่ออย่าลืม ถ้าเกิด เอ่อ คุณมีฝีมือมากมากพอที่จะวาด fan art เชิญ ตอนนี้ผมอยากได้ fan art มาก แต่ว่าคลิปนี้จบจริงๆแล้ว เออ จบสามรอบแล้วเนี่ย บาย บาย คลิปหน้าเจอกันเด้อ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดป่านล่วงหน้า โอ้แป๊บผมขอยุ่งกับไอ้นี่ก่อน